สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจในวอลเลย์บอลไทย Woman Lover ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามนะ จุ๊บ คลิปนี้นะคะพี่โจขอเชิญชวนแฟนๆและ FC ของน้องสองวิภาวีศรีทองนะคะ ร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวสีทองของน้องสองนะคะ ที่สูญเสียคุณพ่อไปอย่างกระทันหัน แล้วตอนนี้น้องสองของเราก็บินกลับประเทศไทยด่วนมาแล้วนะคะ พี่โจจำได้เมื่อตอนม.3 อ่ะตอนโน้นน่ะน้องสองก็ เป็นดาวรุ่งเลยนะคะกำลังแบบว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเลยนะคะแล้วก็เล่นดีมากๆเลยนะคะแล้วก็เคยบอกเอาไว้นะคะว่าเนี่ยกำลังใจแล้วก็แรงผลักดันที่ทำให้น้องสอง เข้าสู่วงการวอลเลย์บอลนะคะแล้วก็ทำมันได้ดีมากๆเลยจนถึงทุกวันนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นผู้สนับสนุนมาตลอดเลยแล้วก็เข้าใจเป็นกำลังใจให้น้องสองมากๆเลยนะคะตอนนั้นน้องบอกว่า อนาคตก็ตั้งเป้าไว้ว่าอยากเล่นวอลเลย์บอลเป็นอาชีพเลยพี่โจเชื่อว่าคุณพ่อนะคะน่าจะภูมิใจแล้วก็รับรู้ได้ว่าตอนนี้น้องสองก็ทำสำเร็จแล้วนะคะคุณพ่อท่านก็ต้องภาคภูมิใจแล้วก็ในตัวน้องสองมากๆเลยขอให้คุณพ่อไปสู่สุคติไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะพี่โจและ FC ของน้องสองทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็อยู่เคียงข้างน้องสองและครอบครัวสีทองด้วยนะสู้ๆค่ะ